เดี๋ยววันนี้เราจะไป รับเอกสารให้ลูกค้าที่กงสุล แต่ก่อนที่เราจะออกไปเนี่ย เรามาเช็คก่อนว่าเอกสารของเราเนี่ยพร้อมรับได้หรือยัง เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งรอนานๆนะคะ ตรวจสอบได้ โดยการที่ สแกน QR code ตรงนี้ จากใบเสร็จที่เราได้มามันมี QR code ตรงนี้ใช่ไหม เขาเขียนไว้แล้วว่าตรวจสอบสถานะ check status ตรงนี้ check status นะคะ ตรวจสอบสถานะอันเนี้ยสแกนไปได้ แล้วมันก็จะขึ้นให้เราว่า เอกสารของเราเนี่ยพร้อมรับหรือยัง อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเวลาสแกนไปแล้วเนี่ยมันขึ้นว่ายังไง อ่ะ นี่ค่ะ พอเราสแกนแล้วใช่ไหมคะ สแกนQR code แล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้เรา มันก็จะขึ้นว่าเราทำอะไรมาบ้าง อ่ะ เอกสารเราผ่านแล้ว ทีนี้เราไปรับได้หรือยัง ตอนนี้ยังไปรับไม่ได้ เพราะว่ามันยังรอดำเนินการกับ เนี่ย พร้อมจ่ายคืน การรับรองเอกสารรอดำเนินการพร้อมจ่ายคืนก็รอดำเนินการ รับเอกสารคืนรอดำเนินการ อันนี้คือยังไม่ได้ ถึงไปก็ต้องไปนั่งรออยู่ดี รอนานมากนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราไปยื่นเอกสารประมาณ เที่ยง 43 เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเอกสารเนี่ยมันจะออกตามเวลาที่เราไปยื่น เราไปยื่นเวลาไหนเนี่ย เอกสารมันก็จะออกเวลานั้น เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไป รับนะคะ ก็เช็คก่อน เช็คก่อนว่าเราเนี่ย ยื่นเอกสารไปตอนไหนเวลาไหน จะได้ไม่เสียเวลาไปนั่งรอให้เราเสียอารมณ์แบบรอนานจังเลยอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยก็เช็คได้เลยค่ะ